นี่คือหมากหมากหนึ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดในโลกของหมากรุกไทยครับ เพื่อนๆว่าหมากที่เห็นอยู่เนี่ยมันเสมอมันชนะหรือว่ามันแพ้ครับ ถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเป็นฝ่ายเดินก่อน อันนี้หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าโอ้โหมันไล่ยากมากนะจริงๆมันมีความยากและซับซ้อนอยู่นะ ผมโพสต์ถามในแฟนเพจของผมหมากรุกไทยครับว่าผู้ใฝ่รู้เชื่อไหมว่าหลายคนเนี่ยตอบผิดเยอะมากนะประมาณแบบ 80% เนี่ยคือผิดหมดเลยนะ ซึ่งตอนแรกผมก็แบบผมคิดนานอยู่นะเอาจริงสารภาพตามตรงว่าคิดไม่ได้จนต้องมานั่งถอดจนแบบว่า อ๋อ หมากเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วรูปทรงเนี่ยมันมีมานานกว่าหลายสิบปีแล้วมีตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กแล้วหรืออาจจะก่อนผมเป็นเด็กด้วยซ้ำนะหมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนก็คือจะไปเดินยังไงดีอ่ะหลายคนบอกว่าให้เดินม้าอย่างนี้ดูนะ เดินม้า อย่างนี้ใช่ไหมเดินอย่างนี้ใช่ไหมก็เพื่อที่จะไป ลุกโจรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเดินม้า2ทีอันนี้จะเป็นคอมเมนต์ที่เจอบ่อยมากนะม้า2ทีเนี่ย แต่ว่าอะไรรู้ไหมเวลาเจอม้า2ทีเนี่ยเขาก็เรือลุกอย่างเงี้ยครับคุณจะแก้ยังไงเนี่ยเขาลุกอย่างเงี้ยเนี่ยลุกอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเอาม้าปิดใช่ไหมเอาม้าปิดเขาก็ โยนเรือให้กิน <laughs> ม้า2ที ไม่มีครับ หรือคุณบอกว่าเฮ้ยงั้นเราเดินเรือดีกว่าฟันนี่นิดนึงดูสีแดงนะดูสีแดงเดินนี่ แดงเดินอย่างนี้ <laughs> โอ้คุณจะทำยังไงต่ออ่ะ คุณจะไปลุกโจรยังไงคุณจะลุกอย่างนี้อ่ะแดงก็เอาเรือกินใช่ไหมแทนที่จะชนะโอ้โหมันก็ไม่ชนะใช่ไหม เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยผมบอกเลยนะเดินม้าไม่ใช่นะเดินเรือไปตำแหน่งอื่นก็ไม่ใช่ไอ้แบบว่าเดินขุนเดินอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่อ่านนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาเรือมาลุกตีไปตีมาใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราได้กินเบี้ยตัวนี้ฟรีนะสีแดงนะได้กินเบี้ยตัวนี้ฟรีมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเป็นทรงเสมอเนี่ยนี่คือปัญหาของโจทย์รูปทรงนี้นะถ้าเพื่อนๆคิดออกแล้วเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าจะเดินไงคือผมเอาแค่ไอเดียพอนะขอแค่รู้ไอเดียพอว่ารูปทรงเนี้ยมันประมาณ24 move เพื่อที่ทำการไล่โจรได้นะขอแค่ไอเดียถ้าเกิดยังคิดไม่ออกก็ลอง pause คลิปนี้แล้วก็ลองหยุดคิดดูนะเดี๋ยวผมจะลองเดินดูแล้วนะวิธีการเดินเนี่ยถูกต้องที่สุดก็คือตำแหน่งนี้นะ นี่ครับต้องเรือกอไก่4เท่านั้นนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เดินเรือตานี้นะมันจะไม่มีวันที่คุณจะสามารถเดินลุกโจรได้ถ้าเกิดใน2ฝ่ายเนี่ยเขาก็เดินตาม best move ทั้งคู่และนี่ก็คือปัญหาที่แบบดราม่ากันในเพจมากว่า เดินเรืออย่างนี้เขาก็กินเนี่ยพี่เนี่ยกินอย่างนี้เปี้ยงเรือกินใช่ไหมแล้วมันจะลุกโจรยังไงพี่อันเนี้ยคนจะไปตกม้าตายตำแหน่งเนี้ยเยอะนะคนจะบอกว่า คิดว่าเราเดินม้าไล่เรือใช่ไหมแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาจะลุกอย่างนี้แล้วก็เอา ม้ากินแบบนี้แล้วลุกโจรเนี่ยปัญหานะในชีวิตจริงมันไม่มีใครเดินกันหรอ เขาเดินม้ามาอย่างนี้นะแดงก็เดินตามเนี้ยเนี่ย ขยับเบี้ยเสียม้าขยับม้าเสียเบี้ย <laughs> มันก็ไม่ลุกจนใช่ไหมมันก็ยากๆอยู่นะมันก็ลำบากอยู่นะคือขยับเบี้ยนี่แพ้เลยนะเนี่ยเจอกินม้าฟรีอะไรเงี้ย หรือคุณบอกว่าคุณเอาม้าลุกนี่แดงมันก็เอาเรือกินม้ามันก็เสมอใช่ไหมจากเดิมที่เราตั้ง target lock ว่าเราต้องการจะชนะมันไม่ชนะไงอันนี้คือประเด็นปัญหาหรือคุณเดินอย่างนี้ แดงมันก็เดินที่เดิมอะไรเงี้ยมันแดงมันก็เดินอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็รอไปรอมาเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคลำมาถึงตรงนี้นะมาถูกทางแล้วแต่คุณผิดไปนิดหนึ่งวิธีการเดินที่ถูกต้องเนี่ยคือมันต้องตำแหน่งนี้เท่านั้นนะ นี่ครับคือคนหลายคนอ่ะคือมัวแต่จะไปลุกจนที่ตำแหน่งนี้ไงตำแหน่งคอควาย4ไงคือแบบคุณไปคิดว่าคุณจะเข้าข้างว่ามันจะไปคอควาย4แต่จริงๆแล้วมันสามารถมาลุกจนที่คอควาย6ได้แต่ก็นั่นแหละการที่เราจะมาลุกจนแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมแดงก็ต้องเดินอย่างเงี้ย เดินเรือให้กินนะพอเดินเรือให้กินเสร็จ เอาขุนกินเนี่ย เริ่มเห็นภาพอย่างครับว่ารูปทรงเนี้ยมันจะไปสิ้นสุดแบบไหนเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมก็คือว่าพอเราขุนกินเนี่ยแดงก็ต้องเดินขุนใช่ไหม พอแดงเดินขุนเนี่ยเราก็เอาม้าลุก พอแดงเดินขุนเอาม้าลุกเสร็จเนี่ยคิดว่าแดงจะไปเดินตาไหนครับอันนี้ผมไม่เฉลยลงมาตรงนี้เพราะว่ายังไงมันโดนม้าตรงนี้ขุน ลงมาตรงนี้มันบล็อกได้แล้วผมเฉลยลงมาตานี้ดีกว่า นี่ถ้าลงมาตาเนี้ยเราก็เอา ม้ามาที่ฉอชิง6นะขุนลงมาฮะเราก็เอาขุนลงมานะ เขาขุนถอยลงมาเราก็ เดินขุนนะ นี่อันนี้เขาก็เดินขุนมาลักษณะนี้ใช่ไหมเราก็ เดินเบี้ยนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเดินผิดตรงไหนหรือเปล่านะเพื่อนๆที่ค่อยๆดูก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะขุนแดงก็ลงตำแหน่งนี้ครับ ทำไมถึงไม่ลงตานี้เพราะว่า ขุนขาวมันลงมาบล็อกพอดีมันแบบจะลุกจนเร็ว <laughs> คือเวลาหนีอ่ะมันต้องหนีแบบว่าพยายามให้ลุกจนช้าที่สุดนะถ้าเป็นฝ่ายหนีเวลาเราฝึกคนเดียวอย่างเงี้ยเดินขุนลงมาไหม อันนี้ก็เดินขุน เราก็เดินด้วย อีกฝ่ายเดินขุนคุณผู้ชมดูตาเดินนี้ให้ดีนะดูเทคนิคการวนม้าของเราให้ดีนะเราจะวนมาตำแหน่งนี้ คือถามเลยว่าแดงเจ้ายังไงนะ พูดกันง่ายๆเพราะว่าม้ากับเบี้ยตัวเดียวเนี่ยการที่จะลุกจนได้มันจะต้องลุกจนอยู่ในมุมนะ ก็คือ2มุมนี้มุมนี้กับมุมนี้ซึ่งตำแหน่งเนี้ยกับตำแหน่งเนี้ยมันลุกไม่จนอยู่ละ สีแดงก็พยายามเดินขุนออกนะแล้วก็ม้าลงมาล็อกเนี่ยคุณดูเทคนิคนี้นะม้ามันจะล็อกตำแหน่งนี้พอดีนะดูวงกลมนะ ขุนขยับนะ เราเอาม้าเนี่ย ลงมาล็อกตำแหน่งนี้ใช่ไหม ง่ายไหมผมว่ามันก็ easy easy อยู่นะ เนี่ยมันก็แอบ easy easy อยู่นะก็คือดูไม่ได้ยากใช่ไหม เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเดินมาแล้วก็อาจจะเดินเบี้ยไหมอย่างเงี้ย อันนี้ก็เริ่มแบบมั่วๆนะนี่ ผมอาจจะมั่วๆนิดนึงนะคือเดินขุนมั้ง เดินเบี้ยมันจะล็อกพอดีครับ ล็อกพอดี ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ชมจะวนม้าตำแหน่งไหนละอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคือเราอาจจะวนมาได้3ตำแหน่งเนี่ยคือผมอาจจะวนอย่างนี้นะ วนเอาที่มันแบบง่ายๆนะลุก ขยับม้า เดินเบี้ยนะแล้วก็ลุก แล้วก็ลุกจนนะคือหลายคนอ่ะบอกว่าพอมันเข้ารูปตำแหน่งเนี่ยนะเนี่ยสิ่งที่ผมแบบเห็นคอมเมนต์อ่ะหลายคนจะเม้นประมาณว่า รูปทรงเนี้ย อารมณ์ประมาณว่าไงดีอ่ะ คือถ้าคนที่เดินเป็นเนี่ยเหลือม้าเม็ดอะไรเงี้ยคือถ้าคนที่เดินเป็นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะลุกจนหรอกคือ รูปทรงเนี่ยครับมันอยู่ในมุมที่ set up อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะหนี best move แค่ไหนคุณจะเก่งระดับสุดยอดเซียนคนใด ถ้าเดิน best move เนี่ยสู้นะสีขาวอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะหลุดออกไปได้เพราะมันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะหลายคนก็บอกว่ายังไงก็หนีได้แน่นอนครับคือคุณจะเดินยังไงอะ warp ขุนหนีอย่างเงี้ย <laughs> มันเดินไม่ใช่ใช่ไหมหรือคุณจะเดินยังไงอะ warp ยังไงอะ จะ warp อย่างนี้ใช่ไหมคือผมไม่เข้าใจคือบางครั้งเนี่ยถามว่าสรุปสุดท้ายนะหลายคนก็จะบอกว่าไอ้ม้าเบี้ยเนี่ยมันแค่เราเดินออกไปในมุมที่เบี้ยไม่ตรงมุมเนี่ยเราก็รอดแล้วเพราะงั้นไม่ต้องฝึกหรอกจริงๆแล้วมันต้องฝึกนะเพราะว่าเหตุผลก็คือถ้ามันอยู่ในมุมแบบนี้แล้วคุณต้องต้อนเขาแล้วคุณไม่มีปัญญาต้อนได้เนี่ยมันเท่ากับว่าจากเดิมที่คุณจะชนะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสมอทันทีนะอย่างรูปทรงเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยคุณดูนี่ฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย มาอย่างนี้เนี่ยคุณต้องเห็นก่อนว่าเรือเนี่ยมันจะต้องลุกให้กิน แล้วก็ อ่ะพอเรือกินเสร็จใช่ไหมก็เดินม้ามาอยู่ตำแหน่งเนี้ยอะไรแบบเนี้ยคือโหกว่าคุณจะเห็นมาเนี่ยมันค่อนข้างยากทีเดียวแล้วนี่ก็คือวิธีการเดินนะครับรูปทรงชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นรูปทรงที่มีมานานแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เปิดมุมมองนะได้เห็นมุมมองว่าอ๋อหมากรุกอ่ะมันสามารถลุกโจรแบบนี้ได้นะคือมันเป็นภูมิปัญญาเก่าๆที่มันก็อย่าให้มันสูญหายไปเลยเพราะว่าอันเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นศิลปะของการเดินบนกระดาน64ช่องจริงๆนะแล้วถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากได้กระดาน64ช่องแบบเนี้ยกระดานหมากรุกไทยดีๆพร้อมตัวหมากนะก็สามารถดูที่ลิงก์ด้านใต้คลิปหรือว่า Line @makrukthai ได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ